สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าโปรแกรม Adobe เนี่ยทำไมมันถึงมีเยอะจัง มีตั้งหลายโปรแกรม แล้วโปรแกรมไหนใช้ทำอะไรบ้าง วันนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างมาหนึ่งโปรแกรม นั่นก็คือ Adobe Flash เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจการทำงานของโปรแกรมนี้กันมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเลย อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม Flash มีสีแดงและเขียนว่า เอฟ แอล Flash ใช้ทำอะไรได้บ้าง โปรแกรม Flash เป็นโปรแกรมยอดนิยมสำหรับการสร้างผลงาน ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน แอนิเมชัน เกม สื่อโฆษณาบนเว็บไซต์ หรืออินเทอร์เฟซบน ซี ดี ที่มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ โดยในหัวข้อนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความสามารถของโปรแกรม Flash ไว้เป็นแนวทางเพื่อนำไปพัฒนาชิ้นงานต่อไป
ความสามารถในการสร้างชิ้นงาน interactive ชิ้นงาน interactive คือชิ้นงานที่มีการตอบสนองกับผู้ใช้ เช่น ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกเมนูต่างๆ ได้ ซึ่งส่วนใหญ่งานประเภท interactive ที่สร้างด้วยโปรแกรม Flash นั้น จะนำไปใช้เป็นสื่อการสอน e-learning หรือหน้าจอควบคุมการทำงานของแผ่นซีดี เป็นต้น ความสามารถในการสร้างชิ้นงานแอนิเมชัน การสร้างชิ้นงานแอนิเมชันหรือภาพการ์ตูนเคลื่อนไหวนั้น ถือเป็นหัวใจหลักของการทำงานในโปรแกรม Flash เนื่องจากมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกมากมาย จึงทำให้โปรแกรม Flash สร้างผลงานแอนิเมชันได้ ง่ายกว่าโปรแกรมอื่น ๆ ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นงานแอนิเมชันได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณา แบนเนอร์ บนเว็บไซต์ หรือการ์ตูนแอนิเมชันต่าง ๆ
ความสามารถในการสร้างเว็บไซต์ งานประเภทเว็บไซต์ ก็เป็นการสร้างชิ้นงานอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ใช้โปรแกรม Flash สร้างผลงานได้ เนื่องจากโปรแกรม Flash สามารถสร้างเว็บไซต์ได้อย่างสวยงาม สร้างลูกเล่นต่างๆได้ง่ายกว่าการใช้โปรแกรมอื่น แต่มีข้อเสียคือ เว็บไซต์ที่สร้างด้วยโปรแกรม Flash แก้ไขข้อมูลได้ยาก และขนาดของไฟล์จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นหากต้องการสร้างเว็บไซต์ ควรพิจารณาถึงรูปแบบของเว็บไซต์ ก่อนว่าเหมาะสมที่จะสร้างด้วยโปรแกรม Flash หรือไม่
ความสามารถในการสร้างเกม ปัจจุบันได้มีเกมที่สร้างจากโปรแกรม Flash ออกมาอย่างแพร่หลายตามเว็บไซต์ต่างๆ เนื่องจากโปรแกรม Flash มีเครื่องมือช่วยสร้างองค์ประกอบต่างๆ ของเกมให้สวยงาม มีเครื่องมือสำหรับใส่คำสั่งควบคุมการเล่นเกม อีกทั้งไฟล์เกมที่สร้างออกมายังมีขนาดเล็ก ทำให้อัปโหลดสู่เว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้เบื้องต้นของโปรแกรม Flash หากใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมมาลองใช้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ